เด็กๆ วันนี้เราพบกับบทเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ เราเรียนเป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้ว วันนี้เราจะเรียนหน่วยผักสดน่ากิน เรื่องรู้จักผักชนิดต่างๆ อ่า ก่อนที่เราจะไปรู้จักผักชนิดต่างๆ ครูปวีณาจะให้เด็กๆไปฟังเพลงกินผักกัน แล้วเด็กๆลองฟังนะคะว่าในเพลงนั้นน่ะมีผักอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำกันได้หรือเปล่าว่ามีผักอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมพูดชื่อผักตามครูปวีณากันด้วยนะ Let's go ค่ะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ vegetable vegetable ผักค่ะ ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ รู้จักผักอันนี้หรือเปล่าคะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บวบค่ะ บวบภาษาอังกฤษพูดว่า zucchini zucchini บวบค่ะ ต่อไปผักชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใครทราบบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ถั่วฝักยาว lentils lentils ถั่วฝักยาว ค่ะ ต่อไป ผักกาดขาว ผักกาดขาวภาษาอังกฤษพูดว่า white cabbage white cabbage ผักกาดขาว เด็กๆดูภาพนะคะ เด็กๆน่าจะรู้จักผักชนิดนี้ อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ แตงกวา cucumber cucumber แตงกวา ค่ะ ต่อไปเด็กๆ ผักคะน้า kale kale ผักคะน้า กวางตุ้ง cabbage cabbage กวางตุ้ง ต่อไปเด็กๆรู้จักผักชนิดนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ผักบุ้ง morning glory morning glory ผักบุ้ง โหระพา basil basil โหระพา เอ๊ะ แล้วผักชนิดนี้นะคะเด็กๆ ใครทราบบ้างเอ่ยว่าเป็นผักอะไร เยี่ยมมากค่ะ มะเขือเทศ tomato tomato มะเขือเทศ ต่อไปค่ะเด็กๆ ฟักทอง pumpkin pumpkin ฟักทอง ต่อไปสุดท้าย กะหล่ำปี cabbage cabbage กะหล่ำปี ค่ะเด็กๆ วันนี้เรารู้จักชื่อผักต่างๆบ้างแล้วนะคะ แต่ผักมีมากมายหลายชนิดเลยค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันครูปวีณาฝากเด็กๆทำใบงานระบายสีภาพผักให้สวยงาม แล้วฝากเด็กๆลองดูสิคะว่าที่บ้านเด็กๆมีผักชื่ออะไรบ้าง แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูบ้างนะคะ วันนี้ครูปวีณาลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ